ในชีวิตของ ทุกท่อทานบุญ มี BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเดินทางอยู่ตามเส้นทางสายกลาง หรือสังเกตได้ณตำแหน่งของศูนย์กลางของทุกท่อทานบุญ ที่เป็น ตำแหน่ง ของเส้นทางสายกลาง เส้นทางสายกลาง ก็คือเส้นทาง ของท่อทานบุญทั้งหลายที่ปรากฏอยู่ในแต่ละจักรวาล เป็นเส้นทางที่มาจาก ศูนย์กลางของดวง ปฐมเริ่มต้น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสที่เกิดขึ้นครั้งแรกที่มีครั้งแรก ที่มีธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เกิดขึ้นในนิพพานธรรมใหญ่ ที่เป็นต้นกำเนิดของนิพพาน ทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ตำแหน่ง ของ ศูนย์กลางดวง กลม ปฐมเริ่มต้น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล อู่ทะเลบุญอู่มหาสมุทร BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล อยู่ส่วนกลางของจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม เป็นส่วนกลางของนิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณ หลวงปู่สดจันทสโล นิพพานทำบุญ BARAMI สามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลจะมีจักรวาล ต่างๆที่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลได้สร้างขึ้น เริ่มจากจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม แล้วก็สร้างจักรวาลที่ คุ้นชื่อคือนิพพานภพสามโลกัน ก็คือจักรวาลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจักรวาลของอรูปภพจักรวาลของพรหมจักรวาลของเทวดาจักรวาลของมนุษย์ ที่มีธรรมที่ เป็นกิเลส โลภโกรธหลง ที่อยู่ตามท่อทานบุญทั้งหลายทำงาน ในโครงสร้าง เชื่อมโยงกันเป็นกทมขอ จึงทำให้เกิดเป็น กาย ที่ผิดเพี้ยนไปจากกายลักษณะมหาบุรุษ แล้วก็มีภพภูมิอยู่ก็คือภพที่เรียกว่านรก ที่เรียกว่า โลกันโลก เป็นส่วนที่เกิดมาจาก กาย มหาบุรุษของมนุษย์ และถูกแทรกซึมตามท่อทานบุญ ด้วยธรรมที่เป็นบาป ที่เป็นโลภโกรธหลงอ่ะ เขาแทรกซึมได้โดย ใช้โครงสร้างของคำว่ากทมขอ ทำให้กายลักษณะมหาบุรุษ ที่ประกอบ ด้วยการดึงดูดของ BARAMI สามสิบทัศประกอบธาตุขึ้นมาเป็นกายลักษณะมหาบุรุษ ทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโสโลได้ถูกเปลี่ยนไปเป็นธรรมของ ของโลภโกรธหลง การรวมธาตุให้เป็นลักษณะมหาบุรุษจึง มี ไม่สมบูรณ์ ร่างกายก็เลย ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นร่างกายของ ของมนุษย์ที่เป็น ร่างกายที่ยังไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษณปัจจุบัน ที่เป็นส่วนมาก เป็นร่างกายของสัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกายสัตว์นรกและก็ ที่อยู่ในโลกันนรก ส่วนต่างๆที่เรากล่าวถึง ทั้งหมดรวมอยู่ ใน นิพพานธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ถูกสร้างอย่างต่อเนื่องดึงดูดเอาธาตุรวมไว้ไม่ให้ ธรรมที่เป็นบาปเขา ยึดไปเป็น ส่วนของนิพพานของเขาเพื่อจะรักษาความเป็นนิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลไว้ ส่วนที่เรากล่าวมาทั้งหมดเนี่ย การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เดินทางไปตามเส้นทางสายกลางของทุกท่อทานบุญ ซึ่งเส้นทางสายกลางยังมีปรากฏอยู่จ้ะ เส้นทางสายกลางของแต่ละท่อทานบุญเนี่ย ในความหมายคำว่าเส้นทางสายกลาง การเดินทาง ไหลเวียนของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เดินทางตามเส้นทางสายกลางคือจะอยู่ตรงกลางของเส้นทางสายกลางหรือว่าเส้นทางที่เป็นท่อทานบุญน่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบก็เหมือนกับ ต้นไม้อย่างเงี้ยฮะ ซึ่งเราเห็นเป็นต้นกล้วย เขาก็จะมี แกนของต้นกล้วย ที่มีชั้นออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ BARAMI สามสิบทัศ ที่เดินทางได้สะดวกก็จะอยู่ตรงแกนกลาง ถ้าเราเปรียบเทียบกับ เส้นทางสายกลางของท่อทานบุญนะฮะ และถ้า จากแกนกลางออกมาเรื่อยๆกว้างออกมาเรื่อยๆแล้ว เป็นเส้นทางให้BARAMIสามทัศได้เดินทางได้สะดวกขึ้น ก็ยิ่งทำให้ท่อทานบุญนั้นๆนะถูกสร้าง ด้วย BARAMI สามสิบทัศได้อย่างสมบูรณ์ขึ้น ท่อทานบุญนั้นก็จะเป็นลักษณะมหาบุรุษ มากขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะ ความไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษก็เกิดจากธรรมที่เป็นบาปนั่นแหละ ที่เขามาอยู่ตาม ท่อทานบุญทั้งหลายเข้ามาแทนที่ที่เคยเป็นเส้นทางให้กับ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลจ้ะ ส่วนที่เขาเข้ามาเดินทางได้ก็จะเป็นส่วนที่ไม่ใช่แกนกลาง เพราะแกนกลางหรือว่าเส้นทางสายกลาง ของท่อฐานบุญนั้นๆน่ะ ยังเป็นเส้นทางที่ BARAMI สามทัศน์ไป ทางได้ เราก็ศึกษา อ่ะ เส้นทางสายกลาง ก็เป็นชื่อที่บอกถึงโครงสร้าง ของท่อทานบุญ ที่เป็นเส้นทางให้กับ BARAMI สามทัศน์พระเดชคุณปู่สดจันทโรใช้ในการเดินทาง และส่วนที่ยังใช้เดินทางได้อย่างสะดวกก็คือตรงเส้นทางสายกลางแหละที่เป็นกลางจริงๆของเส้นทางสายกลางนั่นเอง ส่วนที่อยู่ขอบออกไป ก็เป็น ส่วนที่ส่วนที่อยู่ขอบออกไปก็จะเป็นส่วนที่ ทำ ที่เป็นบาปโลภโกรธหลงที่บอกว่าเขาทำงาน แทรกซึมตามท่อทานบุญที่เป็นโครงสร้างของกทมขออ่ะนั่นนะฮะเขายึดส่วน ส่วนที่ไม่ใช่ตรงแกนกลางได้จ้ะ นั้นในแต่ละท่อทานบุญ ถ้าถูกยึด เข้าไปในแกนกลางได้มากความเป็นลักษณะมหาบุรุษก็น้อย ดังนั้นการจะกลับมาเป็นลักษณะมหาบุรุษก็ทำไม่ยากอะ เพียงแค่ท่อทานบุญทั้งหลาย รับ รู้ การทำหยุดตัวสำเร็จBARAMI สามทัศน์พระเดชคุณปู่สดจันทโล และตำแหน่งศูนย์กลางดวง กลมปฐมเริ่มต้นBARAMI สามสิบทัศน์พระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโลที่เกิดขึ้นครั้งแรกอะฮะ ซึ่งเป็นต้นแบบที่ทำให้เกิดBARAMI สามทัศน์พระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโลใหม่ๆขึ้นมาตลอดเนี่ย การรับรู้การทำงานของBARAMIสามทัศน์พระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโลก็คือการให้เส้นทาง ให้กระแสทำบุญBARAMIสามสิบทัศน์พระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโลได้เดินทางมาตามท่อทานบุญ ของท่อทานบุญที่รับรู้รับที่จะให้BARAMIสามทัศน์พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโลได้ไหลเวียน ธรรมที่เป็นบาปอยู่ตามท่อทานบุญทั้งหลายเนี่ย ก็จะถูกเปลี่ยน พัฒนาขึ้น เกิดเป็นBARAMIสามสิบทัศน์พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโลใหม่ๆแล้วก็เข้าไปแทนที่ ธรรมที่เป็นบาปที่เข้ามาแทรกอยู่ตาม ส่วนของท่อทานบุญทั้งหลาย เราก็เข้าไปแทนที่คืน ส่วนที่ ทำที่เป็นบาปเขาอยู่ ก็จะทำงานกันอย่างนี้นะจ๊ะ สำหรับท่อทานบุญที่รับรู้การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของBARAMIสามสิบทัศน์พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำง่ายๆอย่างเงี้ยฮะเราก็รับรู้ ตรวจตรา จดจ่อไปเงี้ยทั้งวันทั้งคืนเลยจ้ะ แล้วความปรารถนา ความต้องการผังสำเร็จทั้งหลาย เราก็รับรู้ จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวง กลมปฐมเริ่มต้น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสโลณตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสโล ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจ้ะ เราอยากได้อะไร ปรารถนาสิ่งใดแล้วก็ นึกเข้าไปเรื่อยๆนึกถึงเข้าไปเรื่อยๆนึกแล้วก็ถึง พอนึกปุ๊บก็ถึงเลยจ้ะ พอจะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวละ พอพอนึก นึกนี่เราทำ เรานึกได้เพราะอะไรก็เพราะ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันโทในท่อทานบุญของเราเนี่ยเป็น เป็นผู้ทำงานให้นึกอะจ้ะ คือให้นึกอะ บอกให้ ให้นึกให้ท่อทานบุญร่วมที่จะนึกร่วมที่จะเป็นเส้นทางให้กับ BARAMI สามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสโล แล้วความปรารถนาที่ดีๆที่เป็นไปเพื่อให้ได้ผลเป็น BARAMI สามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสโลใหม่ๆเนี่ย ก็เป็น งานของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโสโลอยากให้เกิดขึ้นนะจ๊ะ ความสมบูรณ์จะเกิดขึ้นผังสำเร็จที่ทำผังแล้วแล้วก็ทำให้เกิดเป็นความสำเร็จ ที่จักรวาลมนุษย์และก็ทุกๆจักรวาลตลอดทั้งนิพพานธบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโสโล ก็จะต้องนึกคิด นึกคิดหรือว่านึกถึง ในแหล่งของความสำเร็จแบบที่ครูบาอาจารย์ของ พวกเราพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโสโลพระเดชคุณหลวงพ่อธรรมชียคุณใหญ่อาจารย์มหารัตนบิสกาอาจารย์คุณลุงยุงท่านได้ให้ พวกเราได้ทราบว่าจะต้องนึกจะต้องคิดจะต้อง จดจ่อจะต้องนึกถึงณตำแหน่งของความสำเร็จ หรือความสุขความสำเร็จก็คือตำแหน่งของ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มต้น BARAMI สามทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโสโลนะ คุณหลวงปู่สดจันทโสโล ที่เป็นที่ที่มี BARAMI สามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสโลอยู่มากมายเลย เป็นความรักความเมตตาเอื้ออาทรให้ความปลอดภัย ให้ปัญญาให้ความอดทนให้อโหสิกรรมไม่อาฆาตมาร้ายกับตัวเองกับนิพพานธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลทุกส่วนกตัญญูกตเวที เคารพรักษานิพพานธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทั้งหมดทุกส่วนสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล หรือความรักความเมตตาเอื้ออาทรให้ความปลอดภัยให้อโหสิกรรม เป็นทะเลเป็นมหาสมุทร ของความรักความเมตตาเอื้ออาทรให้ความปลอดภัยให้อโหสิกรรมกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน เราจดจ่อนึกถึงณตำแหน่งของการทำหยุดตัวสำเร็จของ BARAMI สามทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโสโลอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจ้ะ ให้ทุกท่อทานบุญได้ความสุขความสำเร็จแบบที่เราได้เนี่ยให้ได้ให้หมดเลย เช่นเราอยากจะได้ เป็นเจ้าของสวนทุเรียนใหญ่ๆเงี้ยก็ให้ทุกท่อทานบุญให้เขาได้แบบนี้เลย เราได้ทุกท่อทานบุญได้ด้วยอย่างเงี้ยฮะ เราอยากจะได้ ปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย เราก็ นึกถึงที่ตำแหน่งของความสำเร็จจ้ะเพราะครูบาอาจารย์ของเราบอกว่า เวลาจะต้องการความสำเร็จอะไรอ่ะจะต้องไปนึกถึงที่ตำแหน่งของความสำเร็จถึงจะเกิดความสำเร็จได้จ้ะ เราก็ต้องไปนึกถึงณตำแหน่งศูนย์กลาง หน่วยปฐมกลมเริ่มต้นที่เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล แล้วก็รับรู้ได้ถึงบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เป็นความรักความเมตตาเอื้ออาทรในความปลอดภัย ให้โอโหสิกรรมเอ่อล้น มากมายเลยจ้ะ หล่อเลี้ยงที่หล่อเลี้ยงเพราะว่าสร้างอยู่ตลอดเวลาจ้ะคำว่าหล่อเลี้ยงก็คือคือเกิดการสร้างคำว่าสร้างก็คือ รวมเอาธาตุละเอียดและหยาบมาประกอบกันขึ้นเป็นท่อทานบุญทั้งหลาย ทำให้ท่อทานบุญทั้งหลายดำรงอยู่ได้ มีการสร้างอย่างต่อเนื่องยึดไว้ตลอด เราเรียกว่าหล่อเลี้ยง คือเลี้ยงไว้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 ก็ต้องสร้างขึ้นสร้างขึ้นใช่ไหมจ๊ะ เหมือนต้นไม้อะเราเลี้ยงต้นไม้หรือเราเลี้ยง เราเลี้ยงคนอย่างเงี้ยฮะ เราก็ต้อง ให้เขาสร้างตัวเขาขึ้นอยู่ตลอด แต่ภาษาเขาเรียกว่าเลี้ยงหรือหล่อไว้หรือหล่อ หล่อไว้หรือเลี้ยงไว้อย่างเงี้ยฮะ ซึ่งการทำงานคือการสร้าง สร้างให้เกิดขึ้นอยู่ตลอดตลอดตลอดสร้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆสร้างเสริมสร้างเสริมเข้าไป ให้ดีขึ้นเรื่อยๆให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งขึ้นไปตลอดอย่างเงี้ยฮะ ดังนั้น ให้นึกถึงตำแหน่งของความสำเร็จจ้ะ ต้องการปรารถนาใดๆก็ให้ ทำณตำแหน่งนี้ให้นึกถึง ต้องการปัจจัยสี่ ให้นึกถึงตรงนี้แล้วให้ ท่อฐานบุญของเราและก็ทุกท่อฐานบุญของเราให้ได้อย่าง อย่างนั้นเลยแบบที่เราต้องการ หรือว่ายิ่งกว่านั้นเลยให้ได้แบบ ที่เราต้องการ จะต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่แบบให้เราได้แล้วผู้อื่นไม่ต้องได้เลยเลยใช่ไหมจ๊ะ อย่างนี้ก็แสดงว่าก็มีธรรมที่เป็นบาปอยู่นั่นแหละ ถ้าบริสุทธิ์ก็คือสิ่งไหนดีเราต้องได้แล้วก็ทุกชีวิตต้องได้ด้วยจ้ะ หรือว่า เราได้ทุกท่อทานบุญทั้งมีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุต้องได้ด้วย เพราะสิ่งที่เราต้องการได้เนี่ยเราคัดแล้วว่าเป็นความสุขความสำเร็จ แล้วได้ต้องได้ทั้งหมดด้วยจ้ะ ได้เป็นเจ้าของของ สมบัติทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมบุญบริสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสโลทั้งนิพพานธรรมใหญ่ จะต้องเป็นอย่างนั้นจ้ะ เพราะว่าเป็น ยุคชาวศิวิไลที่สมบูรณ์เป็นการเกิดขึ้นของที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศที่สมบูรณ์ จะเป็นอย่างนี้ ให้เรารับรู้กันอย่างเงี้ยให้ต่อเนื่อง นึกถึงตำแหน่งของความสำเร็จคือ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มต้น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่อยู่ณศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเป็นตำแหน่งของการทำหยุดตัวสำเร็จ ซึ่งท่อฐานบุญทั้งหมดท่อฐานบุญของเราจะต้องร่วมในการทำหยุดตัวสำเร็จนี้ โดยเป็นเส้นทางให้ไหลเวียนของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นไปอย่างสมบูรณ์ ไหลเวียนไปจากตำแหน่งละเอียดสุดไปถึงหยาบสุดจากหยาบสุดไปละเอียดสุด ไหลเวียนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเพราะว่าจะต้อง พัฒนาธรรมทั้งหลายในนิพพานธรรมใหญ่ ให้เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆนิพพานธรรมใหญ่ที่มีธรรมทั้งหมดจะต้องเป็นธรรมที่เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลทั้งหมด การทำงานจะเป็นอย่างนี้ ก็จะต้องไปเป็น หัวหน้าต้นบุญเป็นผู้นำ กับ ท่อทานบุญทั้งหลายให้ได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างนี้นะฮะ นี่แหละจ้ะ งานของทุกท่อทานบุญมีให้ทำตลอดจ้ะ มีหน้าที่ ของการเกิดงานเป็นท่อทานบุญทำหน้าที่ ของท่อทานบุญตลอดไปเลยจ้ะตลอดที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโล ให้เป็นเส้นทางให้กับ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ใช้ในการทำงานหยุดเป็นตัวสำเร็จ ให้ทำให้ได้อย่างนี้ทุกท่านเลย